ฝึกการตื่นตัว
ฝึกการวางแผนงาน
เราต้องฝึกแก้ปัญหาเฉพาะหน้าหลายๆอย่างครับ
เราได้ทำงานกันเป็นทีม
ความคิดสร้างสรรค์
ต้องมีเกิดจิตอาสาครับ เราก็ต้องแบบมีความพยายามแล้วก็ไม่ยอมแพ้อะไรก็คือถ้ายอมแพ้มันก็จบเท่านั้นนะแบบเราไม่รู้ว่าต่อไปเราจะทำได้หรือเปล่า
รู้สึกว่าเด็ก ให้ความสนใจนะครับในในการที่จะเข้าร่วมโครงการเขาเขายิ่งเพิ่มความกระตือรือร้นมากขึ้น ใฝ่ที่จะเรียนรู้มากขึ้นเพราะว่ามันมีโจทย์อะไรให้ทำที่ท้าทายแล้วก็ มีความมุ่งมั่นอยู่กับกับงาน แต่ละคนเนี่ยมีความที่ตั้งใจทำให้ผลงานนั้นออกมาได้ได้ดีจริงๆ
ชื่อของสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้ค่ะก็คือ ถังเก็บข้าวอัตโนมัติค่ะ ที่ในบ้านเราเนี่ยนะคะมักจะเจอปัญหาเกี่ยวกับถุงใส่ข้าวสารนี้ก็จะมีพวกหนูไป เจาะหรือว่าไปกัดนะคะทำให้ข้าวสารมันรั่วออกมาค่ะ
คิดว่าใช้หลักง่ายๆ มีทั้งหลักของเซนเซอร์เนี่ยพอเราเข้าใจมันจริงๆ คราวนี้ดีไซน์ยังไงให้มันใช้ได้ตามที่เราต้องการเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับ ก็ทำได้ขนาดนี้ก็สุดยอดแล้ว พอมันหยุดปุ๊บมันสร้างความฝืดมันทำให้อีกอันนึงจุดหมุนขึ้นมาได้ ผมว่าผมว่าเจ๋งเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
โกโก้จูเนียร์ เอ้มาเลย
หลักการทำงานก็คือครับ ล้อเนี่ยมันจะวิ่งไปแล้วเจอ แล้วเราควบคุมด้วยรีโมท
ขอบคุณนะคะที่นำโครงการดีๆไปให้โรงเรียนนะคะ ก็จริงๆก็ไม่คิดว่าเด็กนาหลวงจะทำได้ขนาดนี้ ก็เพราะว่าเราไม่เคยจัดการเรียนการสอนแบบนี้ คือเด็กออกมาจากจินตนาการของเขาจริงๆอะค่ะทำให้เขาอธิบายได้เราก็ถามเขาว่าเนี่ยทำอะไรเขาอธิบายออกมาได้ไม่เหมือนกับที่ว่าเขาท่องมาเขาท่องมาเวลาเราให้ข้อมูลเนี่ยเขาท่องแล้วคือ เขาบางทีเขาไม่ไม่รู้จริงเขาก็จะตอบไม่ได้แต่ตรงนี้คือเขาออกมาจากความรู้สึกของเขาออกมาจากจินตนาการของเขาเนี่ยเขาสามารถตอบคำถามเราได้ ก็ดีใจตรงที่ว่าเออเด็กได้อะไรเยอะนะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะ
ดีค่ะดีใจ
ดีใจครับ
ดีครับ
ดีใจค่ะ ดีมีความรู้แล้วก็สนุกกับการทำงานด้วยค่ะ
สนุกค่ะแล้วก็ได้ความรู้ด้วยค่ะ
มีประโยชน์กับเด็กๆดีครับ
มีสิ่งประดิษฐ์อีกเยอะเลยที่ยังไม่ได้ทำอะครับแล้วก็อยากทำมากเลยครับ
แล้วก็ขอบคุณพวกพี่พวกพี่ๆมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ลำปาง
ลำปาง โกโก้จูเนียร์
จากที่ได้เห็นเด็กๆนะคะมาทำค่ายโกโกจูเนียร์กันก็จะได้เห็นว่าเด็กๆของเราค่ะได้มีจิตอาสาได้มาเหมือนกับว่าถ่ายทอดความรู้ที่เขาได้เรียนมาทักษะที่เขาได้ฝึกมานะคะ ในค่ายนี้ค่อนข้างเยอะแล้วก็ มีการทำงานกันเป็นทีมนะคะก็เป็นการฝึกที่ดีอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ ก็น่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับเขาสำหรับพี่ๆทุกๆคนที่ได้จัดค่ายในโอกาสต่อไปอะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆแล้วเด็กสนใจแล้วก็มีความใฝ่เรียนรู้ แล้วก็ตั้งท่าอย่างยิ่งจากที่ที่ที่สังเกตนะคะผิดกับการเรียนคอมพิวเตอร์โดยทั่วๆไปค่ะ ผู้เรียนเรียนแล้วสนุก เรียนแล้วได้สาระ มีความตื่นเต้นเร้าใจแล้วก็กระตือรือร้น เเป็นคุณูปการสำหรับเด็กแล้วทำให้เขาจุดประกายการเรียนรู้ของเขาแล้วก็ทำให้เขาอยากที่จะเรียนพี่อาสาสมัครเนี่ยถือว่าเป็นมนุษย์ที่ได้รับการฝึกมาอย่างอย่างดีค่ะแล้วก็มีจิตวิทยาในการเล่นกับเด็กๆอาจจะวัยใกล้เคียงกันหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะแล้วเข้าใจเด็กๆแล้วก็สื่อสารกันค่อนข้างที่จะเข้าใจแล้วก็สนุกสนานเอาเอาอย่างเงี้ยค่ะไปเผยแพร่กับโรงเรียนอื่นๆให้เห็นน้องกลุ่มจิตอาสาเนี่ยนะคะ แล้วก็ทำให้เยาวชนไทยอื่นมีโอกาสได้เห็นเนี่ยครูคิดว่าเขาจะลุกขึ้นมากับเรื่องนี้เยอะแยะแล้วแทนที่จะไปใช้เวลาที่ไม่เป็นประโยชน์เวลาที่เป็นเรื่องราวอื่นๆกลับมามาสนใจการเรียนรู้อันนี้ด้วยตัวของเขาเองซึ่งขอเป็นกำลังใจและสุดยอดค่ะ
GoGoBoard เนี่ยมันอาจจะ ไม่ทำให้เราไปดาวอังคารได้นะครับ แต่ว่ามันเป็นประกายที่จะทำให้น้องไปดาวอังคารได้ครับ